แฟนๆสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆ พูดคำว่าเจกับมังสวิรัตินะคะ เนื่องจากมีหลายๆ คนนะคะ เปิดร้านอาหารแล้วก็มีฝรั่งเข้ามาถามว่าคุณมีเมนูอาหารมังไหม แล้วก็เราก็งงว่าเฮ้ยมันคืออะไรนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่ไปเที่ยวเมืองนอก อาจจะไม่อยากกินเนื้อแปลกๆที่นู่นก็บอกไปเลยแก้ปัญหาไปว่าฉันเป็นมังสวิรัติหรือว่าฉันกินเจ ก็ง่ายๆนะคะคำว่าเจกับมังสวิรัติเนี่ยมีทั้งหมด2คำเหมือนภาษาไทย เริ่มจากคำแรกนะคะ vegan นะคะ V E G A N vegan vegan แปลว่าเจ ส่วนอีกคำหนึ่งนะคะ V E G E T A R I A N คำนี้ vegetarian vegetarian เนี่ยใช้บ่อยมาก คำนี้แปลว่า มังสวิรัตินะคะ เราก็ถ้าเกิดเราเปิดร้านอาหาร แล้วก็บอกว่าเรา I have vegan menu หรือว่า vegetarian menu นะคะ คุณก็สามารถจะเปิดดูเมนูเจหรือมังสวิรัติได้ หรือเวลาเราไปต่างประเทศเนี่ย เราก็บอกเขาไปว่า I am vegan ฉัน เป็นคนที่รับประทานอาหารเจนะคะ หรือว่า I am vegetarian ฉันเป็นมังสวิรัติ ลองมาฝึกพูดพร้อมๆกันนะคะ I'm vegan I'm vegetarian นะคะ หรือว่า I eat vegan food I want vegan food I eat vegetarian food I want vegetarian food นะคะ ง่ายๆ นิดเดียวเอง vegan and vegetarian นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่มีภาษาอังกฤษหรือว่าเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ก็นี่จากตัวอย่างนะคะ ก็คือคุกกี้ Hide and Seek มาจากอินเดีย จะมีธงสีเขียวแล้วก็จุดสีเขียวตรงนี้ นั่นก็เป็นสัญลักษณ์ที่รู้กันโดยทั่วไปว่านั่นก็คืออาหารมังสวิรัตินั่นเอง เท่านี้แหละค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆ จะอร่อยอร่อยกับการรับประทานหรือว่าขายอาหารมังสวิรัติและอาหารเจนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ Enjoy your vegan and vegetarian food. Bye bye.
ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่รายการมังสวิรัติที่ดีที่สุดเพื่อหยุดการกินเนื้อสัตว์นะฮะกับรวมพลังมังสวิรัติ
ยังไม่เกิดเป็นสิริมงคลสูงสุดของการทำบุญร่วมกันในครั้งนี้ ถือเป็นตักบาตรวัน
รายการนี้ครับผม
ถ้าเกิดว่าเจอเราสองคนนะคะคุณผู้ชมคุ้นหน้าคุ้นตากันทีเดียวนะคะรักสัตว์ศิลักษ์ค่ะ
ครับผมเก่งไกรวิทย์นะฮะรายการนี้ออกอากาศมาตั้งแต่ประมาณต้นปี 2558 นะครับเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทุกท่านเพราะว่ารายการนี้ทำให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ถือว่าเป็นการร่วมทำบุญสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ด้วยกันนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมเราแล้วก็รวมพลังมังสวิรัตินะคะได้ 3 วันต่อสัปดาห์ด้วยกันนะคะ ผ่านทางช่องดาราเดลี่นั่นก็คือวันจันทร์วันเสาร์บ่าย3:45เจอกันแน่นอนพฤหัสบดีตื่นเช้าสักนิดหนึ่ง
ความยาวประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ต้องขอบคุณสำหรับดาราเดลี่ชาแนลนะฮะ แล้วเราก็ไปออกอากาศย้อนหลังฮะทาง YouTube ด้วยนะครับ เพียงแต่พิมพ์คำว่ารวมพลังมังสวิรัตินะฮะ
รวม
แล้วก็กดอัปเดต จะมีตอนใหม่ๆไหมท่านได้ชมนะ แต่ละตอนนี้นอกจากจะมีการแนะนำเรื่องของร้านอาหารมังสวิรัติแล้ว
ค่ะก็จะมีเรื่องของสุขภาพด้วยซึ่งสุขภาพเนี่ยสำคัญจริงๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนป่วยเนี่ยปริมาณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพอๆกับคนที่เข้ามากดแฟนเพจกดไลค์ในแฟนเพจเราเข้ามารู้จักเราได้ค่ะรวมพลังมังสวิรัติแล้วก็คอยติดตามกันว่าเรานั้นมีกิจกรรมที่ไหนอย่างไรบ้างนะคะ
ยังมี ครับ นะ ครับ แม่ คุณลักษณ์บอกว่าคนที่ไม่สบายนี่มีจำนวนเพิ่มขึ้นเหมือนกับคนที่มากดไลค์ในแฟนเพจรวมพลังมังสวิรัติก็มากขึ้น
ก็มากขึ้น <laughs>
4 เดือนที่ผ่านมานะครับตอนนี้มีตัวเลขคนกดไลค์อยู่ประมาณ 2,000 นะอาจจะสู้กับแฟนเพจอื่นเขานะฮะยังไม่ค่อยได้ที่เขามีคนกดไลค์ทีเป็นล้านๆนะฮะแต่เราถือว่าเขาบอกว่าคนหนึ่งคนเนี่ยที่มาทานเจหรือทานมังสวิรัตินะฮะหนึ่งชีวิตที่มาทาน
ค่ะ รวมๆ 2,000 แล้ว ค่ะ ค่ะ หมื่นชีวิตรอดตาย
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามี 2,000 ที่มาทาน คนรอดตายนี่เป็น
โอ้โห คูณเข้าไป
นะสัตว์รอดตายนี่เป็นล้านเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนอกจากเราจะมีการทำรายการแล้วนะครับเราก็ยังไปรวบรวมเอาบรรดาคุณลักษณ์ไปเจอมามั่งไหมฮะคลิปเนี่ย
โอ้โหเยอะแยะทีเดียวแล้วก็ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะชมกันนะคะไม่จำเป็นเฉพาะในแฟนเพจเราตอนนี้จะชมที่ไหนก็ชมได้แต่ชมอย่างเดียวไม่พอชมแล้วต้องแชร์พอชมแล้วต้องแชร์ไม่พอเท่านั้นชมแชร์จากนั้นเสร็จแล้วจะต้องชดเชยโดยการที่ไม่เบียดเบียนชีวิตเขาอีกเลย
ครับ ครับ
มังสวิรัติเพราะชีวิตสัตว์และไม่ใช่อาหารรวมตัวกันผ่านแฟนเพจกดไลค์กันเสร็จแล้วชวนมาร่วมงาน
เลี้ยงหมาแต่ฆ่าหมูอยากถามหมูทำผิดอะไรเลี้ยงปลาแต่กินปลาคิดว่าชาติหน้าจะเป็นปลาไหมฆ่าไก่เอาเนื้อใส่บาตรทำบุญแต่พลาดครั้งยิ่งใหญ่ถ้าฆ่าฉันกินคงคิดว่าฉันเต็มใจจับโยนลงหม้อจะขอชีวิตยังไงฉันพูดไม่ได้เพราะฉันมันไม่ใช่คน
แล้วเราจะพยายามหาของขวัญของที่ระลึกให้ท่านนะฮะถ้าหากว่าท่านนั้นมีส่วนร่วมกับรายการของเรานะครับทำได้หลายทางไม่ว่าจะเป็นการส่งคลิปสร้างแรงบันดาลใจในการรับประทานอาหารเจ อาหารมังสวิรัติเล่าประสบการณ์ของตัวท่านหรือคนที่รู้จักก็ได้ที่เขาทานแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นยกตัวอย่างเช่นอย่างผมเนี่ยนะฮะทานได้2เดือน2เดือนเท่านั้นนะฮะตอนนี้ก็น่าจะประมาณ3เดือนกว่าๆ4เดือนสิ่งที่ผมพบกับตัวผมเลยก็คือประสบการณ์ในเรื่องการตื่นนอนขึ้นมาแล้วสัมผัสได้ว่าใบหน้าเนี่ยคือไม่มันแผลบมันเยิ้มนะฮะนี่เรื่องที่หนึ่งนะ
ค่ะ ในแฟนเพจสังเกตได้นะคะเดี๋ยวจะทยอยนำรูปเก่าๆคุณเก่งนะคะกับรูปปัจจุบันมาเปรียบเทียบกันแล้วหลายคนเห็นเลยว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ครับ คุณผู้ชมครับคือคุณรักเนี่ยนะฮะแกเป็นคนที่จะเก็บข้อมูลมีภาพเก่าๆผมเนี่ยเอามาเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่าหลังจากที่ผมรับประทานมังสวิรัติแล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับตื่นเช้ามาหน้าไม่มันรอยหลุมสิวที่ใบหน้าเกิดการตื้นขึ้นมาผมก็งงเหมือนกันว่าเป็นไปได้ยังไง แต่ก็เป็นไปแล้วนะฮะน้ำหนักฮะจากเดิมประมาณ97กิโลกรัมจะแตะ100อยู่แล้วนะฮะไปติดเบรกเอาเมื่อตอนเริ่มทานมังสวิรัติเมื่อเดือนมกราคม
อ๋อ ค่ะ
น้ำหนักลงลงลงอย่างรวดเร็วนะฮะแต่ร่างกายไม่อ่อนเพลียนะฮะเหลือประมาณ87 86กิโลกรัม เป็นไปได้ครับภายในระยะเวลาแค่2เดือนนี่คือประสบการณ์ในเรื่องของร่างกายเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะ
เพราะเรากินเนื้อมากเราก็ป่วยมากเราก็เป็นโรคเสื่อมเร็ว เห็นไหมครับนี่คือความสำคัญว่าเรื่องอาหารสำคัญมากมันหล่อเลี้ยงชีวิตเราได้แล้วมันทำให้อายุเราสั้นได้ด้วย ถ้าเราอยากหยุดที่ต้นเหตุของปัญหาเราอยากมีอายุที่ยืนยาว เราต้องเปลี่ยนเป็นมังสวิรัติและเราจะปลอดภัยและดีที่สุด ใครทำได้เท่าไหร่ คือสิ่งที่ท่านมีความเข้มแข็งที่จะทำผมเรียกสิ่งนี้ว่าบารมี บารมีคือความเข้มแข็งทางจิตใจทางจิตวิญญาณ คนแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ คนที่มานั่งฟังตรงนี้ได้ยินเสียงความถี่จากเสียงพูดของผมเท่ากันได้ยินความดังตรงนี้เท่ากันได้ฟังตรงนี้เท่ากันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่เท่ากัน บางคนนะครับโป้งเดียวโหยมังสวิรัติมาเลย โอ้มาเลยครับ รู้สึกว่าเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนนะครับนี่คือความรู้สึก แต่บางทีมันไม่เที่ยงครับมันมีความจริงประกบอยู่ที่กิเลสมันไม่ยอม กินเนื้อสัตว์มาตั้งนานหอมเนื้อสัตว์มาตั้งนานตอนนี้มีพลังมังสวิรัติออกไปเจอไก่ย่างยัก เอาอยู่ไหมนี่ ฝึกฝืนยากเหลือเกิน คือมันแพ้กิเลส มันแพ้กิเลสไอ้กิเลสนี่คือวิบากที่จะให้เราต้องตายด้วยมะเร็งเราถูกกำหนดแล้ว เราถูกกำหนดแล้วว่าเราต้องตายด้วยมะเร็งตายด้วยโรคเสื่อม เราก็เลยต้องแพ้วิบากแล้วก็เอายาพิษเข้าปากการกินเนื้อสัตว์กินยาพิษเข้าปาก นะครับมันเนี่ยคือโลกแห่งความจริงแต่มีคนที่มีบารมีคือโป้งเดียวมาเลยโอ้โห มังสวิรัติมาเลย ผมนี่ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับผมเริ่มตอนอายุประมาณ19 ปี